สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับไฟท้าย Toyota Camry ฮะลูกค้าส่งทางไกลมาเลยนะฮะแพ็คกล่องอย่างดีฮะสำหรับเจ้านี้นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นไม่งั้นเดี๋ยวแตกนะครับมีหลายเจ้าที่ส่งมาแพ็กเกจจิ้งไม่ดีนะฮะแตกเลยนะครับ บิ่นด้วยนะฮะโอเคนะฮะปรับภาพให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะนี่แสงเข้าค่อนข้างเยอะคันนี้มานะไฟดวงใหญ่นะเห็นไหมฮะติดเฉพาะด้านล่างนะครับด้านข้างด้านบนไม่ติดนะฮะส่วนไฟตัว C ดวงเล็กนะฮะติดนะครับด้านล่างด้านข้างแต่ด้านบนไม่ติดอ่าโอเคครับสำหรับด้านซ้ายผ่านไปมาดูด้านขวาฮะ อ่าด้านขวาก็จะเห็นว่าไฟดวงใหญ่มีอาการเหมือนกันติดเฉพาะด้านล่างนะครับข้างบนไม่ติดนะฮะส่วนนี้ฮะ ไฟทับทิมดวงเล็กนะฮะบนฝาท้ายนะครับดวงนี้ฮะซ่อมดวงละหกร้อยนะฮะดวงใหญ่ดวงละเก้าร้อยเห็นสอบถามกันมามากๆและแจ้งราคาเลยนะครับบนติดข้างติดล่างไม่ติดนะฮะเดี๋ยวเราทำให้ใช้งานได้เหมือนเดิมนะฮะก่อนส่งกลับเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปครับสวัสดีครับมาดูต่อนะครับหลังจากที่เราซ่อมงานเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของไฟท้าย Toyota Camry พร้อมจะส่งคืนลูกค้านะครับทดสอบนะครับไฟที่มาที่ติดไม่ครบตอนนี้ก็ทำให้ครบเป็นตัว C แล้วนะครับสำหรับดวงใหญ่อันนี้ดวงเล็กครับเป็นตัว C เหมือนกันเรียบร้อยนะฮะสำหรับข้างซ้าย มาดูต่อข้างขวาข้างขวาตัว C ใหญ่ครบเรียบร้อยนะฮะสำหรับไฟท้ายดวงใหญ่นะครับส่วนทับทิมตัว C ติดครบแล้วนะครับ ก็จะส่งคืนลูกค้าวันนี้นะฮะ เตรียมแพ็คได้เลยนะครับอันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ไกลนะสามารถส่งมาซ่อมได้นะครับ เรารับซ่อมไฟท้าย แอล อี ดี ทุกรุ่นนะฮะโดยเฉพาะ Toyota Camry เอ ซี วี สี่สิบ ไม่ว่าจะเป็นไฮบริดหรือตัวธรรมดานะครับสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage นะครับแต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับสอบถามเข้ามาได้เลยในช่องทาง Inbox นะครับเรามีแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ